วันนี้ผมมีเทคนิคนำน้ำมะพร้าวขนาดหนึ่งกิโลกลับบ้านกับถุงตูดขาดและรถผู้ชายตัวผู้มาฝาก นี่ก็เป็นรถของผมนะครับ เป็นรถผู้ชายครับ มีคลัตช์มือนะครับ ถ้าเกิดไม่มีคลัตช์มือเนี่ยหรือเป็น automatic นะครับ ก็สามารถถือมือนึงขับมือนึงกลับบ้านได้ครับ ด้วยความเห็นแก่ของถูกนะครับ มันลดราคาลงนะครับ สิบ บาทต่อขวดนะครับ ก็เลยอยากซื้อกลับบ้านไปนะฮะ unifcocodee ขวดนี้ผมดื่มแล้วรู้สึกเหมือนตอนเป็นเด็กเลยครับ แล้วนึกได้ว่าเอ้ยที่รถเรามีถุงอยู่ใบหนึ่งนี่หว่า เก็บไว้ตั้งนานแล้วในกล่องเครื่องมือ โอ้โห ลืมดูไปครับ ถุงเก็บไว้นานนะฮะ เกิดรอยแตกตรงตูดพอดีเลย ถ้าห้อยไปแบบนี้หนึ่งกิโลผมว่าไม่รอดแน่เลยครับ เพราะว่ารถมันกระแทกกระเทือนตลอดนะฮะ วันนี้มีวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาฝาก นี่นะครับ ผมใส่ขวดไว้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ม้วนลง เห็นหูไหมครับ พอม้วนลงเสร็จนะครับ เหลือหูไว้ประมาณนี้นะครับ กลับทางหูนะ นี่นะครับ ม้วนหวนขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็มัดหนึ่งทบพอ นี่จะได้ลักษณะนี้นะครับ เหมือนห่ออะไรสักอย่างนะ แค่นี้ความเครียดของน้ำหนักก็จะไม่ไปตกอยู่ที่ก้นของถุงแล้วนะครับ ความเครียดของน้ำหนักจะมาอยู่ที่ตรงนี้แทนสำหรับน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับ สบายๆนะครับ เอากลับบ้านมาได้แล้วครับ โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ รบกวนส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ